ไหนว่าพักแล้วอ่ะ
แป๊กชุดเมื่อคืนอยู่ไหน <laughs> เก็บแล้วเมื่อคืนอะ
โอเคไม่ได้ฟอร์จูเนอร์เก้หลักขันตุ๊ด
งานนิชานี้เลยใช่ไหม สิ้น
มาถึงป่าไดเวอร์
มันเก้หรือซาเล็กเดียว
ยังไม่รู้ที่ปีแล้วมันไหน
ฟอร์จูเนอร์เก้ไม่ได้ขันตุ๊ดเกิน
พอบินเลยนะเจ๊ รอชมไลฟ์คืนนี้รอเลยฮะรอเลยนี่ครับผม
เอาตะกุตี้ไหนมา
มันแน่ครับบอกเลย
พี่ว่าเราไม่ป่าพี่เด็กไม่ใจ
มา อยู่ไหนอยู่ร้านเลย
ฮะ
อยู่ร้านเลย
มันปีมาเลยตัวกี่ได้หมดน้องไงในตอนตรงตอนนี้น้องวะ
มา โอเคครบไม้ปั่นไร
กบน้องตอนนี้เนี่ยปีตั้งไอเด็กปลูกเปิมเรา
เพิ่ม
เก็บยศ
เบอร์ตังไหมถ้าเพิ่มยศ
ไม่ได้เผื่อไม่ดูได้ดิ
ไม่คนนี้คือว่าในตะตกมีอยู่ด้วยเนาะ
ยังพ่อใช่ไหมตังอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อย่างพ่อ
โอเค
แต่ว่าจะเบิกกันไอ้รอบนี้ผมให้เบิกได้เกมเส้นสองเส้นนะ
ได้น้องได้
โอเคได้ครับ
อันนี้
เพราะว่านี่ก็คือลูกน้องปีก็ กัดออกมั่งเพราะว่าก็มารับเหมาเองไป
โอเคโอเค
แต่ธุรกิจไปได้ด้วยใช่ไหมเหรอ
โอ้
เรากินแบบด้วยเนี่ยก็คือว่าปีดังมาดัก4-5
โอเค
พันต้นลาวมาปลุก
โอเค
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมโทรให้ไอ้นายพลซักกางเกงในก่อน
ได้น้องได้
โอเคครับ
เดี๋ยวไอ้สาเมียนคัดดอกก่อนเดี๋ยว
โอเคโอเค
มัน ถึงนู้นต่ำจอดรถไอ้นู้นไปจอดรถตีจอดรถโปเจ้ไว้กันตีต่ำไป
ได้ไหมบ้านตูใคร
มาแล้วมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์อะไรยัง ตามที่จอดเฮลิคอปเตอร์ยัง
มันดีว่าไปจอดบนยอดตม
โอเคจอดทอม ร้อยจริงป่ะป้า ดิ
number one
มันดีว่าไปจอดนะครับยอดตมในต้องคุณ
พี่เป๊กอยู่กับครูเบี้ยไหมคะ
โอเค โอเคพี่ตาบันปือบอกกันนะเดี๋ยววัคซีนนะ
ครูเบี้ยอยู่ไหนฮะตอนนี้ครูเบี้ย
พี่ยุกเก๋น้องไปเที่ยว
ไม่อยู่นะครับ
เจีย เจีย
เดี๋ยวที่ผมจ้าไป
เจีย
นี่อยู่เก๋ปีนี่เดี๋ยวปีชุ่ม
ไหนดิ กลับกองเลยดิ
น้องเล็กไหม
กลับกองเลยดิ
เด็กนิดว่าในตัวดำเลยยืนมีผมอยู่
ไหนวะ
มันยืนอยู่ยันฟ้ามีผมอยู่ตรงยืนมาเลยมาที่รถกันก้าว รถจะกุ๊กปี้กันก้าวอยู่ไกลมันมืด
อ๋อไหนแล้ว
อ๋ออะไรล่ะ เรื่องใบมาแล้ว
อะไรแล้วไงจะ
อืม
โอ้นี่บอกได้ว่าตรงนี้จัดนะ
ป้า
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้คนเล่เต็มเม็ดดิ
เออ รอเลย ตั้งเต้าอาทิตย์โตเต้าอาตมทิตโตปีมานะ
มึงไม่อ่านเป็นกูไปเข้าใจ
โอเคพี่ตาเหลือวัคซีนบีบอกกันนะปัดเรือ
กูไม่ยินไหม
เดี๋ยวตอนนี้น้องไปคนแค่นั้นน้อง
เดี๋ยวดิ ปักก่อนปักก่อน โอเคพี่แค่นี้ครับ
โอเคครับกับข้าวมาแล้ว <coughs> ลุงไล่ก่อนนะครับกินทานข้าวก่อนนะครับ
ไหนกับข้าว